เอาละครับผมมาดูอาชีพต่อไปดีกว่านะครับ อาชีพต่อไปนี่เป็นอาชีพที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเคยมีหรือเปล่านะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งคืออะไรอาชีพการทำซับใน YouTube แน่นอนว่าสามารถสมัครได้ทางไหนบ้าง สามารถสมัครได้ทางไหนบ้างคือ Fastwork นะครับผมเป็นเว็บไซต์ Fastwork แล้วก็มี Marketplace สามารถสมัครได้ จริงๆแล้วมีเว็บไซต์หางานที่เป็นออนไลน์เนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเว็บสองเว็บนะ ถ้าคุณสนใจนะครับ คุณสามารถเข้าไปสมัครในนั้นได้ การสมัครงานเนี่ยในเว็บไซต์พวกนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม แล้วก็คุณสามารถเรียกเงินได้ในอัตราที่เป็นอัตรา ตามที่เราต้องการนะครับผม แต่ต้องดูในราคาตลาดด้วย แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลย คือชอบลดราคางานของตัวเองลง คือคู่แข่งเท่านี้เราต้องลดลง ลดลง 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 เราจะไม่ได้อะไรครับผม คุณควรจะต้องเพิ่มคุณภาพงาน แล้วก็ในราคาที่คุณ เหมาะ ในราคาที่คุณต้องการและเหมาะสมนะครับผม นั่นคือสิ่งที่ดีและผมว่าเป็นสิ่งที่ ถูกต้องนะครับผม ถ้าคุณจะทำใน YouTube นะครับ คือหาซับใน YouTube เนี่ยทำยังไงบ้าง ก็คุณแค่เปิดคลิปนั้นแล้วก็ฟังนะครับผม แล้วก็คุณถอดบทความออกมาใส่เข้าไปใน Word หรือ Notepad ก็ได้นะครับผม แล้วก็ ทำออกมาเป็นซับนะครับผม ส่งให้กับอีกฝ่ายนะครับ อันนี้บางครั้งเนี่ยคนที่ไม่มีโปรแกรมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะ แต่ มันจะมีปัญหาตรงที่ คุณต้องลิงก์เข้าไปใน YouTube ของเขาด้วยนะครับผม เพื่อที่จะสามารถใส่ซับให้เขาได้ คือหลายครั้งเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยแค่ฟังซับแล้วก็เขียนออกมาแล้วก็ส่งให้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ในรายละเอียดเนี่ยจำเป็นต้องมีระยะเวลาจำเป็นต้องมีรายรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมคือ ถ้าคุณรับงานในราคาที่สูง แต่คุณแค่พิมพ์ Word ของซับมาอย่างเดียวนะครับ แล้วส่งให้เขาเนี่ยราคามันจะถูกมากนะครับผม อันนี้ผมแนะนำนะ เป็นเพิ่มเติมจากการทำซับ YouTube นะครับผม สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับผม แล้วก็ถ้า อยากจะรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยผมจะเปิดเข้าไปดูแล้วก็ผมจะ อธิบายอย่างละเอียดให้คุณฟังนะครับผม โอเคครับผมมาถึงอาชีพที่ ยี่สิบสามกันนะครับผม หลายคนอาจจะตกใจ เฮ้ย เราสอนภาษาไทยให้คนต่างชาติ แล้วเขาจะรู้ไหม <laughs> เขาจะเข้าใจไหม อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีนะครับผม คือเป็นการสอนแบบตัวต่อตัวนะ อันนี้เว็บไซต์ตัวอย่างนะครับผมสามารถไปสมัครได้ คือ ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย จะ สามารถสอนได้ แต่ถ้าคุณมี พื้นฐานในการสอนภาษานะครับผม คุณหรือคุณคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษสามารถสื่อสารสนทนาภาษาอังกฤษได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะสำหรับผมผมคิดว่าเฮ้ยมันดี เพราะว่าเป็นรายได้เสริมที่แบบเราสอนตัวต่อตัวเนี่ยเราได้ละ สามหมื่น ถึง เอ่อเวลานี้อาจจะปรับ rate ขึ้นเลยจะลด rate ลงนะครับผมอาจจะไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะแต่ถ้าคุณสนใจในอาชีพนี้คุณลองทำดูและเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมนะครับที่คุณมีโทรศัพท์มือถือคุณก็สามารถพูดคุยกับอีกคนหนึ่งได้และสามารถสอนเขาได้ในลักษณะที่ คุณต้องตั้งใจถ้าคุณตั้งใจสอนเขาเนี่ย รับรองว่า feedback กลับมาหรือการตอบรับกลับมาจะดีมากนะครับผมโอเคครับมาเราเอาที่อาชีพต่อไปกันดีกว่านะครับอาชีพที่สี่ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่มีเสียงที่ไพเราะนะครับผมหรือมีเสียงที่ ดูมีเสน่ห์นะครับสำหรับผมนี่เป็นอาชีพหนึ่งที่ผมกำลังจะลองทำดูอยู่นะ คือถ้าคุณต้องการขายเสียงของคุณนะครับออกไปนะแล้วก็คุณคิดว่า เสียงของคุณเนี่ยมีเอกลักษณ์ของคุณเป็นของตัวเองนะครับคุณลองดูถ้าคุณลองดูแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถที่จะใช้ได้หรือไม่เว็บไซต์ที่สามารถขายได้นะครับเว็บไซต์ที่น่าสนใจนะ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Fiverr นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปดูและสมัครให้คุณดูนะครับผมว่าวิธีการสมัครทำยังไงลักษณะการเป็นยังไงแล้วก็ถ้าคุณต้องการทำเนี่ยคุณสามารถได้รายได้ทางไหนบ้างนะครับผมมันจะมีการขายแบบครั้งเดียวจบกับมีการขายแบบเรื่อยๆนะครับผมคือขึ้นแล้วขึ้นขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับผม ถ้าคุณเข้าใจลักษณะของงานแต่ละงานเนี่ยนะครับผม งานแต่ละงานเป็นงานที่ดีนะแต่ถ้าคุณไม่ลองเริ่มทำเนี่ยคุณก็จะไม่รู้ว่างานนั้นดีหรือไม่นะครับผมอันนี้คือ ลักษณะอย่างหนึ่งที่เป็นงานที่ดีสำหรับคนไทยนะครับคือบางคลิปวิดีโอที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาก็อยากตีตลาดเมืองไทยเหมือนกันใช่ไหมครับผมแล้วก็คนไทยบางครั้งก็ไม่ได้อ่านซับบางคนเขาไม่ได้สนใจซับนะครับผมเราก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ย ได้เปิดตลาดในเมืองไทยได้ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผมโอเคครับผมมาถึงอาชีพที่สิบห้ากันนะครับผมอาชีพที่สิบห้าเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับมันคืออะไรเฮ้ยอันนี้คืออาชีพอะไรวะมันเป็นที่ปรึกษา เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization ก็คือการทำที่ทำให้ธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับในธุรกิจที่องค์กรที่ไม่มีการทำออนไลน์หรืออะไรก็ตามนะครับติดอันดับในการหาหรือติดอันดับใน Google นะครับผมก็คือ คืออะไรคือการที่เราไปคุยกับธุรกิจนั้นเปิดหน้าเว็บไซต์ให้เขาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาตลอดการ การทำงานของเขา คือทุกธุรกิจเขาต้องการที่จะให้ธุรกิจเขาเติบโตอันนี้คือความเป็นจริงนะครับผมแต่ถ้าคุณมีความรู้ด้าน marketing ออนไลน์ซึ่งผมสามารถสอนได้เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับผมคือคุณสามารถสร้างเว็บไซต์ออนไลน์ให้เขาทำให้เขาให้เป็นระบบของเขาสร้างระบบของเขาขึ้นมาได้อันนี้จะเพิ่มยอดรายได้ให้กับตัวของคุณเองนะครับผมคือคุณไม่ใช่แค่ปรึกษาไม่ใช่แค่รับคำปรึกษาให้เขาแต่ช่วยเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อตัวคุณเองและเป็นประโยชน์ต่อ ทุกๆคนนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะถ้าคุณสนใจในธุรกิจด้านนี้ผมสามารถอธิบายได้และคุณและสามารถบอกได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปย่อยออกมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าธุรกิจประเภทนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่คุณแค่ให้คำปรึกษาแล้วก็แต่แน่นอนที่สุดว่าถ้าคุณให้คำปรึกษาอย่างเดียวมันไม่ได้คุณต้องสร้างฐานขึ้นมาเรื่อยๆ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 อย่าง เอส เอ็ม อี ในไทยเนี่ยบางคนไม่ได้ทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเองนะครับผมคุณก็สามารถที่จะไปรวบรวมเขามาเพื่อทำเป็นเว็บไซต์ได้อันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะรายได้อาจจะเป็น ห้าพัน ต่อ ห้าพัน ถึงหมื่นหรือคุณอาจจะต้องอาจจะขอ แบ่งส่วนแบ่งการตลาดจาก จากบริษัทนั้นๆหรือ รากฐานที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กดู คือเราไม่จำเป็นต้องขอเป็น สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากจากรายจากกำไรจากรายได้เนี่ยคุณก็จะร่ำรวยขึ้นแล้วนะครับผม ทุกธุรกิจสามารถเกิดขึ้นได้นะครับถ้าคุณกล้าที่จะเข้าไปเผชิญหน้า หลายครั้งประเทศเราเนี่ยไม่ได้เปิดกว้างด้านวัฒนธรรมมากเกินไปนะครับผมบางครั้งคนที่ทำธุรกิจก็ไม่อยากจะแบ่งส่วนแบ่งก็คุณก็บอกเขาไปได้ว่าเอ้ยนี่เรารับปรึกษาตลอดตลอดนะอ่าเราก็สามารถบอกเขาได้หรือว่าเราจะรับเป็นเดือนก็ได้เดือนละ ห้าพัน หมื่นหนึ่งแต่ธุรกิจขนาดเล็กบางธุรกิจเนี่ยไม่สนใจที่จะทำรูปแบบนี้คุณก็ต้องเดินเข้าไปหาเขาเองนะครับผมธุรกิจประเภทนี้คือคุณต้องเข้าไปหาเขาแล้วก็ทำรูปแบบให้ชัดเจนที่สุดนะครับผม ผมแนะนำนะเป็นอาชีพที่ดีนะถ้าคุณสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับแล้วมีลิงก์ข้างบนนะ people per hour พวกนี้คืออาชีพอะไรหลายคนอาจจะไม่รู้หลายคนอาจจะมีความรู้ด้านนี้หลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคือการเป็นคนสอน forex binary นะครับผม หลายคนไม่เข้าใจว่า forex คืออะไร binary คืออะไรนะครับมันคือสัญญาซื้อขายเงินตรา อ่าฮะ ถ้าคุณชอบในด้าน การที่ต้องอยู่หน้าจอคอมนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะหลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสอนได้ลง YouTube แล้วก็เก็บเป็นค่าคอมมิชชั่นก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นอีกทางหนึ่งสำหรับคุณแต่ผมแนะนำว่า คุณต้องเลือกเว็บไซต์ที่เหมาะสมกับคุณนะเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมไม่ใช่เว็บไซต์ที่ดีทุกเว็บไซต์นะเว็บไซต์ที่ได้รับความน่าเชื่อถือจากองค์กรที่เกี่ยวกับประเทศไทยเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะเอามาลงทุนได้นะครับผมผมแนะนำนะอันนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีนะเขามีทั้งข้อเสียและข้อดีแต่คุณสามารถสอนเขาได้ว่าเออเล่นยังไงวิธีการเล่นทำยังไงบ้างนะครับผมก็ ผมแนะนำว่าอาชีพนี้ถ้าคุณไม่มีความรู้ด้านนี้คุณก็ศึกษาดูได้แต่ถ้าคุณมีเงินเย็นคุณก็ลองไปลงทุนได้เพื่อให้เกิดประสบการณ์ในตัวเองนะครับไม่ต้องเป็นต้องลงทุนเป็นแสนเป็นล้านลงทุนแค่พันถึงสองพันก็พอนะครับผม เพื่อรับประสบการณ์นะถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ด้านนี้คุณใช้เงินร้อนหรือเงินกู้ไปทำเนี่ยรับรองเจ๊งแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ลงลึกเข้าไปอีกนะครับผมเผื่อทุกคนสนใจในด้าน Forex นะครับผมโอเคจ้าเรามาดูการอาชีพต่อไปกันนะครับผม สวัสดีครับผมสำหรับอาชีพที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถึงอาชีพที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อาชีพที่ยี่สิบเจ็ดนี่เป็นอาชีพที่เรียกว่าอาชีพ ที่คนที่เราไปเที่ยวเนี่ยนะ เราไปเที่ยวหลายๆที่ใช่ไหมครับเราทำออกแบบไกด์ทัวร์ไกด์เที่ยวมา สำหรับอย่างเช่นว่าคุณไปภูเก็ตคุณอยากไปเที่ยวไหนในระยะเวลานี้คุณออกแบบมาเลยสองวันสามคืนมีอะไรมาที่เที่ยวไหนบ้างที่น่าสนใจบวกกับใส่เงินจำนวนเงินไปด้วยเนี่ยเป็นตารางเพียงแค่ใส่ Word หรือใส่ Excel ง่ายๆครับผมจัดพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอื่นก็ได้แล้วขายครับผม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถทำให้คุณเนี่ยนะ มีรายได้ต่อเนื่อง โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานโดยตรงเลย เพียงแค่คุณได้ประสบการณ์จากการท่องเที่ยวแล้วคุณจัดตารางการท่องเที่ยวเพื่อขายออกไป ขายทั้งคนในประเทศเราขายทั้งคนต่างชาตินะครับ เป็นสิ่งที่ดีและสามารถได้รับเงินกลับมา อย่างเช่นว่าเที่ยวสามวันสองคืนในงบประมาณ ห้าพัน อ่า แล้วก็สามารถขายได้ให้กับคนต่างชาติ แล้วเราก็เขียนไกด์ไปว่าเออราคานี้ราคาร้อยหนึ่งสองร้อยแล้วก็สามารถเก็บเงินได้แล้วนะครับผม ถ้าคุณสนใจอาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งนะที่เป็นอาชีพที่น่าสนใจและเหมาะกับคนที่เที่ยวบ่อยๆนะครับผมลองดูนะครับเอาละครับผมมาถึงอาชีพที่สิบแปดนะครับผมอาชีพที่สิบแปดอาชีพเสริมที่น่าสนใจคือการเป็นนักเขียน มันแตกต่างกับอันบนสุดนะครับที่เป็นนักเขียนอิสระ นักเขียนอีบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยมีเยอะมากนะครับผมอย่างเช่นอ่า Amazon นะครับในเว็บ Kindle นะครับคุณสามารถเข้าไปสมัครแล้วก็สามารถที่จะไปเขียนความสามารถของคุณได้ในเว็บไซต์นี้ คุณไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรที่มากมายครับผมอย่างเช่นแนวทางการสอนรูปภาพสวยๆแล้วก็มีภาพประกอบการท่องเที่ยวของคุณอ่ะคุณก็สามารถเขียนเป็นอะไรนี้ได้ คุณสามารถบ่งบอกถึงตัวเองลงไปในเว็บไซต์ได้นะครับผมและเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มีการแปลจากไทยเป็นอังกฤษได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ตรงไวยากรณ์ทุกประโยค แต่ก็สามารถทำให้คุณสามารถขายได้ในตลาดนี้นะครับผมเล่มหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะขายได้สิบดอลลาร์คุณก็ได้สี่ร้อยแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะได้ขายได้ ยี่สิบสามสิบ เล่มนะครับผมเดือนหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยคุณสามารถเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆเลยนะกับอาชีพเสริมนี้ แต่ถ้าคุณต้องสำคัญที่สุดคือคุณต้องลงมือทำนะครับผมและอย่าหยุดที่จะทำลองดูเอาละครับผมมาถึงอาชีพต่อมานะครับ อาชีพที่ยี่สิบเก้านะครับผมในเมื่อประเทศเราเนี่ยนะครับผมมีคนที่เป็นสาวสวยเยอะนะครับผมเราลงหนังสือเป็นปกกาเวียได้นะครับผมอันนี้สำหรับคนที่มีไอเดียที่ต้องการถ่ายรูปนะครับผมแล้วทำเป็นหนังสือเป็น box set นะครับผมเอาไปขายในต่างชาตินะครับคุณสามารถที่จะดึงดูดคนที่ชอบในศิลปะด้านนี้นะครับมาซื้อไอเดียคุณได้และเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับผมสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็มีแบบให้ถ่ายนะครับผมสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตได้ในสายงานอาชีพนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะผมแนะนำว่าถ้าคุณลองทำแล้วคุณต้องลองทำไปเรื่อยๆแล้วคุณจะติดใจครับผมผมเคยไปลองทำไปลองถ่ายรูปแล้วนะถ่ายลองถ่ายรูปกับระดับระดับประเทศนะคนที่อยู่ระดับประเทศแล้วเราได้มีโอกาสไปถ่ายรูปเขาเนี่ยเฮ้ยเรารู้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีความสุขในด้านนี้ว่ะแล้วถ้าเราเนี่ยทำต่อเนื่องเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้จากมันได้จริงๆนะครับผมคุณแค่อย่ายอมแพ้ที่จะทำเท่านั้นเองครับเอาละครับผมสำหรับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มากแต่ผมก็เลยเคยลองทำเว็บไซต์ขายทำเคยทำเว็บไซต์ขึ้นมาหลายเว็บไซต์อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะทำขายนะครับผมมันจะมีเว็บไซต์ที่สำหรับการขายเว็บไซต์โดยเฉพาะนะ คือคุณลงไปปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปขายกับเขาได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่อง คือพวก passive income คือเว็บไซต์ที่แบบมัน run อัลกอริทึม run ตลอดเวลานะครับผม คือมันสามารถขายได้พวกนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ตลาดต้องการนะครับผม ตลาดในต่างประเทศต้องการเหมือนกัน แต่ถ้าคุณทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วคุณไม่ได้ใช้เว็บไซต์ที่คุณเหลือไว้เนี่ยคุณสามารถเอามาขายได้เหมือนกันนะครับผม แน่นอนว่าเว็บไซต์นั้นจะต้องเป็นเว็บไซต์ที่คุณเป็นเจ้าของเองนะครับ ถึงจะสามารถขายได้ และคุณต้องทำให้มันเป็นถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ มันจะได้ราคาที่มากขึ้นเข้าไปอีกนะครับผม อันนี้ผมจะบอกเลยว่า ถ้าคุณทำเว็บไซต์พวกเว็บไซต์เว็บไซต์โปเนี่ยก็ขายในนี้ลำบากนะครับผม เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับธุรกิจซะส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าคุณจะลองขายดูก็ไม่มีความเสียหายอะไร <laughs> อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่แนะนำนะครับผม แต่ในบทความเนี่ยทางเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาบอกว่าเขาขายได้เว็บละ สามพัน นะครับผม ซึ่งผมก็มองว่าเออมันถ้าเป็นราคานั้นก็โอเคครับสมเหตุสมผลดี แต่คุณต้องถ้าคุณทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ยก็ทำเป็นเล่นๆได้นะครับผม ถ้าทำเป็นอาชีพหลักคุณก็ต้องจำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้เงินเข้ามานะครับผม ผม อันนี้เป็นอาชีพที่ผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคนไทยนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาด้านหนึ่งที่เรียกว่าการโกงนะครับ ถ้าเราไปซื้อขายเงินตรา มัน binary อันนี้คือ binary นะครับผม คือการซื้อขายเงินตราผ่านออปชันต่างๆที่แลกเปลี่ยนนะครับ คือถ้าขึ้น ก็เหมือนปกติครับผม ขึ้นก็ขายลงก็ซื้อ มันเป็นปกติเลยครับผม แต่แน่นอนว่า มันไม่ใช่เราเจ้าเดียวนะครับ ที่เป็นคนเข้าสู่ตลาดนี้ ความเสี่ยงมันเลยสูงมาก หลายคนบอกว่าคนตัวเองมีเทคนิคการซื้อ binary option ที่สุดยอดที่สุดเลย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดครับผม แต่คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่สามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนเรามีความสามารถที่แตกต่างกัน รูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน และความสามารถในการซื้อขายที่แตกต่างกัน ถ้าคุณสนใจคุณไปเรียนรู้ด้านนี้ได้ โดยการพิมพ์คำว่า binary เข้าไปนะครับผม แล้วก็ศึกษาจากมันค่อยๆศึกษา เราต้องดูเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะ อย่างเว็บไซต์ ไอ คิว ที่เขียนไว้ครับเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออีกเว็บไซต์นึง แต่ถ้าคุณ ต้องการซื้อขาย binary ในประเทศไทย ผมบอกเลยว่าห้ามซื้อในเวลานี้เด็ดขาดนะครับผม เพราะว่า binary ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการตอบรับที่ถูกต้องในกฎหมายประเทศไทยนะครับผม ถ้าคุณโดนโกง คุณโดนโกงทันทีเลย แล้วคุณก็เสียตังค์ไปเปล่าๆนะครับผม คนที่บอกว่าตัวเองซื้อขาย binary ได้เงินได้เงินได้เงินเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของเว็บไซต์ในประเทศไทยนะครับผม เลิกเชื่อครับผม เพราะว่ามันเป็นการ หาหากินทางด้านการเงินผ่านออปชันที่ คุณไม่มีทางจะสำเร็จและชนะตลาดได้แน่นอนครับผม ผมเตือนนะครับ